วันนี้กินเป็ดนะครับ ครึ่งตัวนี่สองร้อยตัวหนึ่งสี่ร้อยเนาะ
จ้ะ ไหว้จงไหว้เจ้าตูดไก่เกยมาสั่งได้นะ
ครับ อันนี้เป็นน้ำซุปเหรอครับ
จ้ะมีน้ำซุปด้วยจ้ะ ซุปพะโล้ ป้าจะเป็นเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ตรงตลาดหกเอ็ดนะครับ อย่าลืมอุดหนุนนะครับ ได้มาแล้วครับ เป็ดครับ เป็ดพะโล้ครับผม แล้วก็ เยอะแยะเลยครับ มาถึงห้องแล้วครับ มาถึงแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลยครับ อันนี้เป็ดครึ่งตัวนะครับ กระลาด อันนี้เป็นน้ำพะโล้นะครับ เดี๋ยวจะชิมดูว่า รสชาติของเป็ดที่ตลาดหกเอ็ดเป็นยังไงครับว่า จะอร่อยไหมครับ สมคำล่ำลือที่แม่ค้าบอกว่า เป็ดอร่อยนะครับที่นี่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็น น่องเป็ดนะครับ จุ่ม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  เราต้องชิมแบบนี้ก่อน นุ่ม นุ่มมากครับ แต่ถ้าไม่ได้ละลายก็มีความเหนียวเหนียวของเป็ดอยู่นะครับก็ลอง น้ำส้ม จิ้มเขานะครับ รสชาติดีเลยครับ ถ้ากินกับข้าวร้อนๆนี่อร่อยน่าดูเลยครับผม โอเคมาทานเป็ดด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น ช่วงปีกนะครับ จุ่มน้ำพะโล้หน่อย อืม หมดข้าวไปหม้อหนึ่งแล้วครับเนี่ย กะว่าจะกินให้หมดเนี่ยครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามช่องดูเพลินๆชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ